ครับผมเชื่อว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอายุระหว่าง 15 ปีถึง 25 ปีนะครับทุกคนเนี่ยจะมีพลังมีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีไอเดียใหม่ๆเนี่ยที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับแต่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้ไอเดียให้ความคิดของเราให้พลังของเราที่ถูกนำมาใช้นะครับทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นครับก็เลยขอเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์นะครับ มาร่วมครับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่12นะครับเพื่อที่สามารถที่จะเอาไอเดียของเราเอาความคิดของเรา เอาแนวทางของเรานะครับที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์กับสังคมเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับมาปรับไอเดียตรงนี้ครับเสนอเข้ามาทำให้เห็นเป็นรูปธรรมได้นะครับถ้าหากว่าไอเดียความคิดโครงงานผลงานต่างๆผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับทุนนะครับเราสามารถที่จะทำสิ่งที่เราคิดเนี่ยให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากแนวความคิดของเราได้นะครับ อย่างเช่นกรณีสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 นี่นะครับหลายคนก็ต้องใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ New Normal มีไอเดียมีแนวความคิดไหนครับที่จะทำให้เกิดประโยชน์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับเรื่องใกล้ตัวเรื่องที่เราถนัดนะครับเราสนใจเรื่องไหนเรามีความถนัดทางไหนนะครับทุกคนเนี่ยแนวความคิดความถนัดเนี่ยแตกต่างกันไม่เหมือนกันแต่สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อผู้อื่นได้เพราะถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีต่อเมืองไทยเราทำให้เมืองไทยน่าอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับเยาวชนทุกท่านร่วมนะครับส่งผลงานเข้าประกวดได้นะครับ